สวัสดีครับผมโค้ชใหม่ธรรมศักดิ์เผือกศรีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้ได้ความรู้เรื่องการโปรโมทโค้ชการ confirm นัดพอได้ไอเดียนะครับ สำหรับช่วงของผมนะครับจะเป็นช่วงที่จะมาเล่าประสบการณ์ในการไปทำเคสกับโค้ชหน้างานแล้วครับว่าเราควรจะต้องมีบทบาทอะไรบ้าง นะครับซึ่งเวลาเราไปทำเคสกับโค้ชหน้างานเนี่ยเขาเรียกว่าทำเคสสองต่อหนึ่งกับ upline นะครับสองก็คือเราแล้วก็โค้ชหรือว่า upline คนนี้มาก่อนเนอะนะครับหนึ่งก็คือผู้มุ่งหวังหรือ prospect ที่เราจะไปคุยธุรกิจหรือว่าไปนำเสนอขายสินค้านะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าสองต่อหนึ่งนะฮะซึ่งแน่นอนว่าในฐานะโค้ชก็จะมีบทบาทของโค้ชอยู่แล้วว่าโค้ชจะต้องพูดเรื่องอะไร ในฐานะเราซึ่งเป็นผู้เริ่มใหม่นะครับเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างบทบาทไหนบ้างที่สำคัญนะครับประมาณก่อนการทำเคสขณะทำเคสและหลังจากการทำเคสนะครับเรามาดูก่อนว่าก่อนการทำเคสนะครับเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับต้องทำอะไรบ้างนะครับเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการ before นะครับ before case ให้โค้ชฟังก่อนว่าเคสนี้อยากให้โค้ชเนี่ยพูดเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ทำให้เข้าใจเคสก่อนนะครับโค้ชจะได้วางแผนในการคุยได้ถูกนะฮะเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องการแต่งกายนะครับต้องเชิง business เรื่องที่สามครับเรื่องของเวลาอันนี้สำคัญมากซีเรียสมากๆเลยนะครับเราควรจะต้องไปก่อนการทำนัดเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะนัดโค้ชมาคุยมา before กันหน้างานก่อนก็ได้อันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะการคุยธุรกิจนะฮะอันนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก่อนในการทำเคสนะครับและเวลาถ้าเกิดเราช่วงที่เราไปทำเคสนะครับในทางระบบเราเรียกว่าห้าบทบาทนะครับบทบาทที่เราควรจะต้องฝึกเรามาทำความเข้าใจเรื่องความหมายเรื่องห้าบทบาทก่อนนะครับว่าห้าบทบาทนี้ความหมายคืออะไรมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับห้าบทบาทคือกิจกรรมที่เราใช้ในการสปอนเซอร์เวลาที่อยู่หน้างานเพื่อหนึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการสปอนเซอร์ สองนะครับเราจะรู้บทบาทเราว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ สามยกระดับความเป็นมืออาชีพนะครับประโยชน์สามอย่างในการทำห้าบทบาทผมถือว่าทำให้เคสเนี่ยมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับโอเคเรามาดูกันก่อนว่าห้าบทบาทมีอะไรนะครับห้าบทบาทคือบทบาทที่เราควรต้องรู้ก่อนว่ามีห้าเรื่องเรื่องที่หนึ่งครับก็คือเรื่องการโปรโมทและถามนำนะครับเรื่องที่สองตั้งใจฟังพูดเสริมเป็นระยะระยะ เรื่องที่สามครับเตรียมสื่ออุปกรณ์ต่างๆเรื่องที่สี่ครับเตรียมไวจอยนะครับเรื่องที่ห้าครับก็คือเป็นเรื่องของการเดินส่งเพื่อนและแล้วก็ฝากสื่อแล้วก็การโปรโมทรอบประชุมต่างๆนะครับห้าเรื่องนี้เราเรียกว่าห้าบทบาทบทบาทที่เราควรต้องฝึกต้องทำให้ได้นะครับเพื่อทำให้เคสมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ เรามาเจาะลึกทีละบทบาทกันเลยนะครับว่าแต่ละบทบาทจังหวะไหนควรต้องทำอะไรนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆใหม่มากๆเลยนะครับบทบาทที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องการโปรโมทโค้ชแล้วก็ถามนำซึ่งเป็นบทบาทแรกเลยที่ทำให้เพื่อนใหม่ของเราแล้วก็โค้ชเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักกันนะครับถามนำนะครับให้โค้ชเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าเรื่องได้ง่ายนะครับซึ่งแน่นอนว่าการโปรโมทโค้ชและก็ถามนำเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการสปอนเซอร์เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเพื่อนเราก็ไม่รู้จักโค้ชเราแล้วก็ไม่รู้ว่าโค้ชเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญและชำนาญเรื่องอะไรบ้างการที่จะโปรโมทโค้ชนะครับเราต้องดูสถานที่ให้ดีก่อนนะครับแล้วก็โค้ชนั่งเรานั่งแล้วก็เพื่อนนั่งเมื่อบรรยากาศโอเคแล้วทุกคนพร้อมแล้วนั่นคือการโปรโมทที่ค่อนข้างดีมากนะครับผมมีเอ่อเรื่องของตัวพล็อตในการพูดให้พวกเราเนี่ยฝึกกันนะครับเอ่อพวกเราลองดูนะนะครับสวัสดีครับน้องน้องก็คือคนใหม่นะฮะพี่ก็คือโค้ชเราเองที่เราเล่าให้เธอฟังเนี่ยก็คือเป็นโค้ชพี่เองนะฮะน้องคนนี้ปัจจุบันทำงานอะไรอันนี้ให้เพื่อนแนะนำในคนที่เราชวนมาเนี่ยให้โค้ชรู้จักนะฮะ ที่นัดมาวันนี้อยากฟังเรื่องอะไรอันนี้โค้ชเรานะโค้ชเราชื่ออะไรอาชีพอะไรปัจจุบันเนี้ยโค้ชเนี่ยมีผลลัพธ์เด่นๆในเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเชิงธุรกิจเรื่องของสุขภาพเรื่องของผลลัพธ์เรื่องของรีบอร์นหรือเรื่องอะไรก็ว่ากันไปจุดส่วนในเรื่องการถามนำเข้าเรื่องนั้นเดี๋ยวเราอยากให้โค้ชเนี่ยเราเล่าในมุมมองที่น้องเนี่ยสนใจถ้าเกิดน้องสนใจของบริษัทก็ให้โค้ชเล่ามุมของบริษัทถ้าเกิดบอกเนี่ยน้องสนใจเรื่องของสินค้าก็ให้โค้ชเล่าเรื่องสินค้าน้องสนใจเรื่องของแผนธุรกิจก็ให้โค้ชเล่าเรื่องของแผนธุรกิจหรือว่าระบบหรือแม้กระทั่งทีมนะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดอย่างเคสเนี้ยถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยน้องสนใจเรื่องของโปรเจกต์ในการทำเงินไขมันแลกเงินก็โค้ชก็จะสามารถเข้าเรื่องนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องการโปรโมทและก็ถามนำนะครับและถ้าเกิดเราไม่ฝึกล่ะบทบาทที่หนึ่งจะมีปัญหายังไงไหมมีครับต้องบอกเลยว่าผมเคยเจอเคสนะครับที่เรียกว่าทีมงานเนี่ยไม่ได้เตรียมกันก่อนแล้วก็ไม่ได้ฝึกกันมาก่อนนะครับพอมาถึงหน้างานเลยก็บอกอันนี้ เอ นะเป็นเพื่อนใหม่นะอันนี้โค้ชเรานะแล้วก็บอกโค้ชจัดการเลยนะครับภาษาบางภาษาเนี่ยทำให้โค้ชทำงานยากภาษาบางภาษาเนี่ยมันเป็นภาษาที่เรามาเอาไม่ได้มาให้แต่อยากให้บอกว่ามันทำให้เสน่ห์ในการสปอนเซอร์เนี่ย drop ลงทันทีเลยนะครับโปรโมทโค้ชยังไงทำให้โค้ชเข้าเรื่องได้ง่ายถามนำยังไงทำให้โค้ชเนี่ยขยี้แล้วก็ขยายในมุมที่เขาสนใจได้พูดในสิ่งที่เขาสนใจได้นะครับเรื่องการโปรโมทและถามนำจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับที่หนึ่งเลยนะครับบทบาทที่สองก็คือเรื่องการตั้งใจฟังและพูดเสริมจังหวะไหนโค้ชพูดเรื่องอะไรซึ่งแน่นอนว่าการไปทำเคสเคสข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่สมัครแต่วัตถุประสงค์การไปทำเคสเราต้องเก่งขึ้นในการที่โค้ชไปทำให้เราดูนะครับเรื่องที่สองนี้จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยต้องมีสมาธิมากๆตลอดระยะเวลาสี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งที่โค้ชพูดเนี่ยเราต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่ในสิ่งที่โค้ชเนี่ยพูดนะครับก็คือเรื่องการตั้งใจฟังและพูดเสริมนะครับ เรามาดูก่อนว่าบางครั้งเนี่ยเอ่ออย่างที่บอกการตั้งใจฟังและพูดเสริมครับจังหวะไหนที่เราต้องพูดเสริมนะครับและเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผมให้สี่ทริคเล็กๆนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยเอ่อมีสมาธิในการที่ฟังโค้ชเราเนี่ยสปอนเซอร์ด้วยนะครับเรื่องที่หนึ่งสิ่งที่เราเอ่อควรต้องทำอันดับแรกก็คือการพูดเสริม ไม่พูดแทรก อันนี้สำคัญนะครับต้องจับจังหวะให้ดีพูดเสริมไม่พูดแทรกนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะพูดนะบางทีโค้ชกำลังกำลังนำเสนอดีค่อนข้างแบบดีเลยแต่เราไปแทรกผิดเรื่องอย่างเงี้ยก็ไม่ work แล้วนะครับอันนี้ก็ดูต้องดูจังหวะด้วยนะครับว่าเราควรต้องพูดเสริมตรงไหน การพูดแทรกจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้เคสในการสปอนเซอร์เนี่ยลดประสิทธิภาพในการสปอนเซอร์นะครับเรื่องที่สองครับไม่ชวนคุยออกนอกเรื่องเพราะว่าบางครั้งผมเคยก็เคยเจอนะประสบการณ์ตรงนะครับก็บางทีเรากำลังจะเข้าเรื่องตรงนี้พาออกไปอีกเรื่องหนึ่งก็เลยทำให้แบบมันไม่จบง่ายๆในการสปอนเซอร์นะครับไม่คุยออกนอกเรื่องนะครับอย่างที่สามครับก็คือไม่เดินออกนอกโต๊ะสนทนานะครับแต่พอเรามีโอกาสได้มาสปอนเซอร์ให้ดูแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ให้ผมสปอนเซอร์แล้วก็เราก็ออกไปที่ไหนก็ไม่รู้เดินไปไหนมาไหนก็ไม่รู้บางทีเพื่อนเราก็รู้สึกบางอย่างได้เหมือนกันนะครับคือต้องมีสมาธิในการฟังห้ามลุกไปเดินไปเดินมานะครับเรื่องที่สี่ครับในโต๊ะนั้นเนี่ยห้ามมีอาหารเด็ดขาด นะครับหมายความว่าอาหารคืออะไรคือน้ำเราควรต้องมีนะครับที่เตรียมให้กับเพื่อนนะครับส่วนอาหารของกินอะไรต่างๆเนี่ยในโต๊ะนั้นเนี่ยไม่ควรต้องมีถ้าเกิดจะกินนะต้องนอกหลังจากการสปอนเซอร์เสร็จไปแล้วนะครับค่อยไปกินกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดโต๊ะสปอนเซอร์แล้วมีอาหารเนี่ยมันจะทำให้ดึงสมาธิของคนฟังได้ค่อนข้างแบบเยอะเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่ work เลยนะครับการตั้งใจฟังและเสริมเป็นระยะระยะจึงจำเป็นมากสำหรับการออกเคสแรกๆของพวกเรานะฮะต้องฝึกนะฮะบทบาทนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะมี trick นิดหนึ่งว่าจังหวะไหนควรเข้าไปเสริมจังหวะไหนไม่ควรเข้าไปเสริมนะครับจังหวะที่เราควรเข้าเสริมครับในมุมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมุมเนี้ย upline หรือโค้ชเราเนี้ยกำลังพูดในมุมของเรื่องของสินค้าและกำลังเล่าเรื่องสินค้าเลยว่าสินค้าเนี่ยอ๋อมีคุณสมบัติยังไงมันดียังไงนะครับจังหวะนี้ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ใช้สินค้าบางตัวเช่นสมมติเราใช้ตัวน้ำมันรำข้าวแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ตื่นเช้ามามันสดชื่นนะครับถ้าเกิดเราพูดมุมเนี้ยถ้าเกิด upline หยุดปึ้งเราต้องไปกดเขาเรียกว่าเสริมแรงเสริมแรง upline อาจจะพูดในมุมสินค้าก็ได้ที่เราแชร์ความประทับใจว่าเราประทับใจแล้วมันเห็นผลลัพธ์ยังไงเรากินไปกี่วันอาการเป็นแบบไหนแล้วเราดีขึ้นยังไงอันนี้อาจจะแชร์ได้นะครับก็คือพูดเสริมนะครับก็คือทำให้เสริมพลังกับโค้ชที่พูดเรื่องของตัวสินค้า หรือในมุมของรายได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดมุมเรื่องของแผนธุรกิจเราขยี้และขยายและโค้ชขยี้ขยายแล้วในมุมที่เรารู้สึกว่าเราได้เฮ้ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเราผ่านไปเราแค่เห็นผลลัพธ์เราสุดท้ายเนี่ยเราได้เงินมาประมาณ สามพัน สี่พัน ก็ว่ากันไปอันนี้อาจจะแชร์ในมุมเรื่องของเสริมแรงกับโค้ชว่าเฮ้ยมันสามารถได้เงินได้อีกทางนะแค่โปรเจกต์ไขมันแลกเงินเราลดน้ำหนักได้ก็ได้เงินได้ยังไงอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะครับที่อาจจะหามุมเสริมได้มุมเสริมที่สามครับต้องดูจังหวะครับว่าเกิดเช่น สมมุติในมุมของ โค้ชเนี่ยพูดเรื่องราวของบริษัทนะครับแน่นอนว่าเรารู้สึกประทับใจอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปเจอเจ้าของบริษัทหรือได้ฟังวิสัยทัศน์เจ้าของบริษัทมุมไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจบริษัทเราก็เสริมได้เห็นไหมฮะมีจังหวะการเสริมนะไม่ใช่จะเสริมอะไรก็เสริมนะครับถ้าเกิดเราไม่รู้จังหวะเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่เป็นการเสริมการพูดแทรกได้นะครับอันนี้ก็ไม่ work เลย มุมนี้ถ้าเกิดไม่ฝึกเกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นได้แน่นอนครับเช่นเรื่องของโทรศัพท์เรื่องของ ไลน์ บางครั้งคุยไปประมาณสักสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วก็เปิด ไลน์ ขึ้นมาเล่นเปิดเฟซขึ้นมาเล่นหรือออกไปโทรศัพท์อันนี้เป็นกิจกรรมที่ไม่เหมาะนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราลดเครดิตเราตัวเองลงมาด้วยนะครับแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำเลยนะครับก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเรา อยู่ในบทบาทนี้แล้วหนึ่งก็คือตั้งสั่นนะครับหรือปิดโทรศัพท์ได้ก็ปิดเลยนะครับแล้วก็เราที่บอกก็คือเราต้องมีสมาธิในเรื่องของการสปอนเซอร์กับโค้ชด้วยนะครับอันนี้บทบาทที่สองเป็นไงครับ ยากไหมฮะไม่ยากเนอะแต่เราฝึกได้นะครับก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราทำสองบทบาทไปแล้วเนี่ยเราจะค่อนข้างเคสจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเลยนะครับ ส่วนบทบาทต่อไปก็คือบทบาทที่สามนะครับบทบาทนี้ครับก็คือเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยยกความเป็นมืออาชีพในเรื่องของเตรียมอุปกรณ์นะครับการเตรียมอุปกรณ์ในการสปอนเซอร์เป็นหน้าที่ของเรา เวลาเราไปออกเคสกับ upline หรือออกเคสกับโค้ชนะครับหน้าที่เราก็คือต้องเตรียมสื่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นที่ผมดูให้ดูรูปก็คืออาจจะมีเครื่องชั่งนะครับเครื่องชั่งนี้ถ้าเกิดเราต้องไปทำเคสรีบอร์นห้ามขาดเด็ดขาดนะครับต้องมีนะเครื่องชั่งพอมีเครื่องชั่งเสร็จอย่างนี้ปุ๊บต้องมีใบอ่านค่านะครับก็คือใบที่เรียกว่าเอาไว้จดค่าร่างกายของเพื่อนเพื่อนใหม่ด้วยนะครับอันนี้จะยกความเป็นมืออาชีพนะครับเพราะเรามีสื่อที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งคือแฟ้มสปอนเซอร์นะครับแฟ้มสปอนเซอร์ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้พูดโค้ชพูดได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ สื่อที่เรียกว่ารีบอร์นออนไลน์นะครับเป็นคู่มือที่ทำให้เพื่อนใหม่รู้ว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันง่ายมันสามารถก๊อปปี้ได้นะครับอันนี้เป็นสื่อที่เราต้องเตรียมให้กับโค้ชนะครับอันนี้ก็คือเราต้องเตรียมนะแล้วก็ชุดสมัครห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับชุดสมัครมันจะมีสินค้าทดลองนะครับแล้วก็ตัว กาแฟ ตัวนูทิโปตัวสินค้าที่ test ดมชมชิมได้นะครับก็ถือว่าเราต้องเตรียมด้วยและเรามาดูครับว่าอ้าวและอุปกรณ์นี้จังหวะไหนที่เราควรต้องหยิบขึ้นมานะครับอย่างที่บอกแต่ละกลไกของการสปอนเซอร์เนี่ยเราต้องรู้ว่าคนที่มาฟังเราเนี่ยมาฟังเรื่องอะไร เช่นถ้าเกิดเขามาเรื่องโปรเจกต์รีบอร์นเขาอยากลดน้ำหนักแน่นอนว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยเวลาที่เอ่อ upline เนี่ยหรือว่าโค้ชเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ค่อนข้างเล่าแล้วนะครับและจังหวะที่โค้ชบอกว่านั้นขออนุญาตชั่งวัดมวลไขมันร่างกายก่อนเราเนี่ยก็ต้องหยิบเครื่องชั่งเนี่ยมา เราก็ทำหน้าที่เป็นเปรียบเสมือนผู้ช่วยพูดง่ายๆ ช่างวัดมวลต่างๆเราต้องเป็นคนช่างเราต้องเป็นคนเขียนค่าแล้วก็เอาใบนี้มาให้โค้ชอ่านนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะหรือการพูดในแฟ้มสปอนเซอร์เราก็อาจจะหยิบแฟ้มสปอนเซอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็อ่ะนี่ครับโค้ชถือจังหวะและอันนี้ขึ้นหน้าที่นี่ให้อ่านค่านะครับก็โค้ชก็จะสามารถเอาเล่มนี้ในการที่เอ่อมีโอกาสที่มาพูดได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอพูดถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับก็เขาบอกว่าเอ้ยไม่รู้จะทำได้ไหมถ้าเกิดโค้ชเคลียร์ข้อโต้แย้งต่างๆโค้ชพยายามจะบิ้วเรื่องของตอนนี้มันง่ายมากเรื่องของการทำออนไลน์โค้ชอาจจะหยิบเรื่องเล่มนี้ออกมาครับก็คือเล่มรีบอร์นออนไลน์นะครับเล่มนี้ก็จะตอกย้ำและทำให้เพื่อนเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อมันมีระบบที่สามารถง่ายและก๊อปปี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จังหวะที่โค้ชจะบิ้วในเรื่องของการทำตลาดและว่ามัน คนไหนคนใหม่ๆก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับเพราะมันมีระบบที่สามารถ copy ได้นะครับอันนี้ก็สามารถช่วยกันหยิบได้นะครับหรือแม้กระทั่งจังหวะที่โอเคสัญญาณสัญญาณในเรื่องของการสมัครมาแล้วถ้าเกิดสัญญาณสมัครมาเราต้องเป็นคนหนึ่งที่มืออาชีพต้องฟังให้ได้ยินว่าจังหวะนี้สัญญาณมาแล้วอ้าวแล้วถ้าเกิดสมัครต้องทำยังไงโค้ชก็อาจจะมีโอกาสที่เล่าเรื่องราวว่าค่าสมัครห้าร้อยบาทนะในชุดสมัครมีอะไรบ้างเราก็ต้องหยิบชุดสมัครขึ้นมาเลยและแกะเลยแล้วก็มาให้ดูเลยว่านี่คือกล่องนะข้างในกล่องมีอะไรบ้างมีสินค้ากี่ตัวตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเตรียมใบสมัครมานะครับแล้วก็ลองลองถามเพื่อนดูถ้าเกิดเพื่อนสมัครก็สามารถปิดการสมัครตรงนั้นได้เลยเห็นไหมการเตรียมอุปกรณ์จึงจำเป็นมากสำหรับในการสปอนเซอร์นะครับอ้าวแล้วตัวสินค้าล่ะทำตอนไหนตัวสินค้าครับถ้าเกิดจังหวะที่เราจะต้อง test ดมชมชิมเช่นพูดง่ายๆถ้าเกิดวันนี้เอ่อโค้ชเนี่ยได้มีโอกาสพูดเรื่องสินค้ามันดียังไงมันกินง่ายยังไง ถ้าเกิดมาถึงตัวนูทริโปแล้วหรือมาถึงตัวกาแฟแล้วเราต้องแวบไปแล้วก็เตรียมเช็คนะครับเตรียมเช็คแล้วก็พอพูดถึงนูทริโป test ให้กินเลยเป็นไงครับรสชาติดีไหมครับอร่อยไหมฮะกลมกล่อมไหมครับกาแฟครับดมหอมไหมฮะรสชาติเป็นไงดีไหมครับเห็นไหมฮะ ในการเตรียมอุปกรณ์ไม่ใช่เตรียมอย่างเดียวเราต้องรู้จังหวะการเสิร์ฟให้กับโค้ชด้วยให้โค้ชทำงานง่ายมากขึ้นนะครับให้การสปอนเซอร์เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นการเตรียมอุปกรณ์จึงเป็นบทบาทที่เราควรต้องฝึกและต้องทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะอันนี้บทบาทที่สามแล้ว เรามาดูบทบาทที่สี่ครับ ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญไม่ไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับบทบาทที่สี่ครับเป็นบทบาทที่ทำให้เราเนี่ยเอ่อแน่นอนว่าเล่าเรื่องราวของ Why I Join นะครับบทบาทนี้ก็คือเป็นการเล่าว่าทำไมเราถึงเข้ามาจอยกับธุรกิจนี้อันนี้เป็นหนึ่งฉบับนะทำไมเราถึงเข้ามาจอยคือการใช้สินค้ากับ Legacy นะครับ Why I Join ทำไมเราถึงเข้ามากินสินค้าทำไมเราถึงเข้ามาทำธุรกิจนะครับ Why I Join จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่ทำให้เราเนี่ยพูดเป็นไงฮะ จังหวะนี้นะครับก็แน่นอนว่า upline หรือโค้ชเราเนี่ยก็จะส่งสัญญาณมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับฟังทั้งหมดเป็นไงดีไหมฮะจังหวะที่สุดท้ายจะให้ข้อมูลบริษัทสินค้าแผนระบบไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ upline ก็จะมองหน้าเราแล้วแล้วก็จะส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวจะให้เราพูดนะนะครับอันนี้ก็ต้องไปเตรียมกันนะครับต้องเตรียมกันก่อนเลยว่าจะให้พูดในช่วงไหนพอ upline ให้ข้อมูลเสร็จปุ๊บอัพโค้ชเนี่ยก็จะบอกว่าเอ่ออย่างนี้ครับเดี๋ยวยังไงให้อ่าคุณคุณใหม่ช่วยเล่าหน่อยกันว่าวันนี้คุณใหม่เข้ามาทำได้ยังไงครับก็เรื่องของ Why Join ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมต้องฝึกก่อนเพราะเวลาหน้างานเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยเวลาเรา Why Join ไปเนี่ยเพื่อนจะฟังของเรามากกว่านะครับเพื่อนอยากได้ยินและอยากให้เกิดความมั่นใจและก็ตอกย้ำว่าเราเนี่ยเข้ามาทำได้ยังไงนะครับซึ่งการ Why Join นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเราควรต้องฝึกก่อนเลยซึ่งในการฝึกเนี่ยจะมีเล่มเอ่อตัวนี้ครับคู่มือ four follow คู่มือ four follow เนี่ยจะอยู่ที่หน้าที่สองครับ หน้าที่สองเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสที่ซื้อเล่มนี้ไปนะครับก็เป็นคู่มือที่เอ่อ four แล้วก็ follow นะครับจะบอกเรื่องราวของการเตรียม Why Join นะครับสำหรับผู้เริ่มใหม่นะครับสั้นๆไม่เกินสามนาทีก็จะทำให้การสปอนเซอร์ของเราเนี่ยครบประสิทธิภาพในการที่แบ่งปันประสบการณ์หน้างานนะครับอันนี้พอเห็นไหมฮะ Why Join ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรต้องฝึกก่อนไม่ใช่ไปด้นสดหน้างานนะครับอย่างที่บอกครับว่าวันนี้เพื่อนเราก็พยายามเชื่อมั่นและก็มั่นใจในตัวเราและถึงได้นัดหมายมานะครับการเตรียมตัวก่อนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยกระดับความเป็นมืออาชีพนะครับอันนี้บทบาทข้อที่สี่แล้วเรามาดูบทบาทที่ห้านะครับก็เป็นบทบาทที่แน่นอนว่าเป็นบทบาทที่สำคัญมากๆในตอนที่โค้ชเนี่ยคุยจบ ในตอนที่โค้ชคุยจบนะครับแน่นอนว่าบทบาทนี้ก็คือการเดินส่งเพื่อนนะครับการโปรโมทสื่อและก็โปรโมทรอบประชุมนะครับซึ่งแน่นอนว่าการเดินส่งเพื่อนการโปรโมทสื่อโปรโมทรอบประชุมเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราและที่จะรับไม้ต่อจากโค้ชตอนที่โค้ชเสร็จปุ๊บอ่าโอเคน่าจะจบแล้วนะครับก็ขออนุญาตขอตัวก่อนถ้าเกิดโค้ชออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีหน้าที่อยู่กับเพื่อนสองคนและสิ่งที่เราควรต้องตั้งคำถามแรกเลยก็คือเราต้องตั้งคำถามให้เป็นอันนี้มุมที่หนึ่งนะชอบมุมไหนบ้างที่โค้ชเราเล่าให้ฟังนะครับเรื่องบริษัทเรื่องสินค้าเรื่องแผนเรื่องระบบหรือว่าเรื่องทีมนะครับที่เพื่อนเราได้ชอบนะครับนายคิดว่า นายมีข้อกังวลสงสัยอะไรไหมที่อยากจะแบบเอยอยากจะรู้เพิ่มเติมหรืออยากจะถามแต่บางทีเมื่อกี้ไม่ไม่กล้าถามโค้ชเราถามเราเองเลยได้นะนะครับสมมติมุมก็เขาก็อาจจะมีมุมที่เป็นข้อโต้แย้งที่ไม่กล้าถามโค้ชแต่บอกเราไว้นะครับเราก็ฟัง ฟังเสร็จอาจจะยังไม่ต้องเคลียร์ข้อโต้แย้งตรงนั้นก็ได้แต่ต้องจดรายละเอียดไว้ว่าเคสเนี้ยมีจุดติดอะไรบ้างเพื่อเอาจุดติดเนี้ยไปเล่าให้กับโค้ชเราฟังนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการตั้งคำถามและสองคำถามนะครับก็คือหนึ่งชอบมุมไหนบ้างสองก็คือมีข้อกังวลสงสัยตรงไหนอีกไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรื่องการโปรโมทสื่อเช่นสมมุติสื่อมันก็คือยาเมื่อเขาเมื่อคนไข้ป่วยอะไรมาเราก็ต้องจ่ายยาให้ตรงกับคนไข้สื่อก็เหมือนกันนะครับเมื่อหาความสนใจเขาก่อนว่าเนี่ยเขาสนใจอยากกินสินค้าอย่างเดียวนะ เขาอยากรู้จักรีบอร์นมากขึ้นเราก็ต้องดูสื่อตัวไหนที่จะตอบโจทย์ทำให้เขาเนี่ยมั่นใจในรีบอร์นก็ต้องเสิร์ฟสื่อเนี่ยให้ตรงกับเขาด้วยนะฮะอันนี้เขาสนใจตรงไหนก็ต้องเสิร์ฟตรงนั้นไปสุดท้ายนะครับก็คืออย่างที่บอกรอบประชุมที่ใกล้ที่สุดก็คือสมมติเขายังไม่ตัดสินใจไม่อะไรทั้งสิ้นเออดีเลยเนี่ยเรามีรอบประชุมที่เรียกว่าออนไลน์ในทุกๆวันพฤหัสประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวธุรกิจยังไงก็อยากให้เธอลองลองไปฟังอีกทีจะได้เห็นภาพใหญ่ทั้งหมดที่ผมพูดมาครับคือเรื่องการทำห้าบทบาทหนึ่งโปรโมทและถามนำสองตั้งใจฟังและเสริมเป็นระยะระยะสามนะครับเตรียมสื่ออุปกรณ์สี่เตรียมวายจอยห้าเดินส่งเพื่อนโปรโมทสื่อและโปรโมทรอบประชุมถ้าเกิดเพื่อนๆทำห้าบทบาทได้ครบลูปเลยนะครับเราจะยกความเป็นมืออาชีพให้กับเคสสปอนเซอร์และก็เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการสปอนเซอร์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เชื่อว่า รายได้หลักพันรายได้หลักหมื่นหรือรายได้หลักแสนความรู้นี้จำเป็นต้องใช้ตลอดอายุการทำธุรกิจของธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับก็ยังไงเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมีโอกาสได้ลองฝึกดูนะครับลองพัฒนาตัวเองดูห้าบทบาทจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการสปอนเซอร์วันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ